สวัสดีค่ะ ตามไปกับ MameawJa นะคะ ช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีโอกาสกลับบ้าน แต่ว่ารถเยอะมากๆเลยค่ะ เราเลยแวะนอนกันที่เขาใหญ่ก่อน เดินเล่นกินลมชมวิว พอให้รถซา ใครที่ใช้เส้นทางถนนสายมิตรภาพขึ้นภาคอีสานนะคะ เรามีจุดให้แวะเช็คอินมาฝากค่ะ จุดแรกนะคะเป็นร้าน Cook and Coff เรือนจำคลองไผ่ค่ะ เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟที่บริหารงานโดยเรือนจำคลองไผ่นะคะ มีจุดชมวิวลำตะคอง แล้วก็กังหันลมเขาเยเที่ยง วิวสวยมากเลยค่ะ ลมก็เย็น เค้กก็อร่อย เพลงก็เพราะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ
เอาอะไรครับ
ดับเบิ้ลเอสเปรสโซ่
เย็นน่ะเหรอ
ร้อน
ร้อน อุ้ย
อากาศเย็นต้องกินกาแฟร้อน
อุ้ยตัวเองมีเค้กด้วยอ่ะเราจะอ้วนอ่ะอุ้ยเค้กน่ากินอ่ะ ภูมิใจ อุ้ย อ้วนนิดเดียวไม่เป็นไรมั้งเนาะ
จนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทนไปแม้ไม่มีใคร เป็นปุ๋ยดิน
นั่งคู่กับหมี น่ารักเชียว
โอ้เจ้าน้อง ผีเสื้อ ไม่เหลือเวลาตามฝันไม่ทันได้เอ่ยตัว ไม่ทัน เจ้าน้องก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้ไม่มีใคร จะพอแค่ หล่นล่วงลงไป ท่ามกลาง ที่ทนฝันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งนี้ได้มาเข้ากัน เหมือนกันทุกที่ เพียงใจที่มี ให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ ลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเบียกแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ อย่าปัญหาเข้ามาทำถูก อย่าไปห่วงให้ชมผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่อง
มีกาแฟ มีเค้กเพลงเพราะๆน้องบอกเพลง
ใจที่ ให้มันคงเข้าไว้
เปิดทุกวันเลย มี
ขอเพียงแค่ฝัน
ถ้าไม่ได้ไป
ให้ไกล
ตามโรงเรียน
ถึงที่จุดหมาย
ชมวิวสวยๆ มีนวดด้วย
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใคร
ลั่นลัก เขาเขื่อนลั่น โอ้มีกุญแจด้วย ว้าว น่ารักซะไหม กุญแจของรัก
รักมันคง ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้ว พระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอรอคอยกลับมา นานก็จะคอย
เมื่อกี้เป็นคาเฟ่ ขยับมาจะเป็นร้านอาหาร ร้านเป็นร้านคุกแอนด์ฟู้ดเรือนจำชั่วคราวเขา เขื่อนลั่น ก็มี อาหาร เมนูอาหารก็มีตามนี้นะจ๊ะ ราคาไม่แพง
จุดเช็คอินถัดไปนะคะ ติดถนนมิตรภาพนะคะ ก็คือวัดหลวงพ่อโต หรือว่าคนแถวนี้นะคะ จะเรียกกันว่าวัดสรพงษ์ค่ะ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่ะ ก่อนเดินทางต่อนะคะ แวะมาไหว้พระสักการะขอพรเสริมสิริมงคลกันนะคะ
วัน นี้เรามานมัสการหลวงพ่อโตที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาทางผ่าน
ขออนุโมทนาคุณนงลักษณ์พลอยขาวและครอบครัวเอี่ยมทรัพย์
สวน
มาถวายที่ดิน100 ตารางวาครับอนุโมทนานะครับโชคดีมีชัยครับ
ห้ามเหยียบถั่ว ถั่วอะไรอ่ะ
ถั่วค่ะไง
ฮะ
ถั่ว
ถั่วค่ะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณอนุชายั่งยืนและครอบครัวร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ200
พันใหม่ ถั่วค่ะ
บาท ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เชิญนะคะ ร่วมทำบุญร่วมรับโชคได้นี้ได้เลยนะคะ
ทางขึ้น นมัสการ หลวงปู่โตขึ้นไป นี่ขึ้นมาตรงอาคาร
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับขณะนี้ท่านเดินทางมาถึงมูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมีแล้วนะครับมูลนิธิแห่งนี้มีคุณสรพงษ์ชาตรีและคุณโยมเบญจิไทยสงฆ์เป็นผู้บุกเบิกก่อตั้งขึ้นมาวันนี้ท่านมาผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาสานฝันให้กับคุณสรพงษ์ชาตรีด้วยการมาซื้อที่ดินฝากไว้ในพระพุทธศาสนานะครับคุณสรพงษ์ชาตรีกำหนดให้นะครับ ใช่ครับ
ทางเดินไปวิหารหลวงพ่อโต น้ำเขียวๆ
หยอดคลอรีนด้วย
น่าจะ มาถึงวิหารหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดแล้ว ผู้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใส่บาตร พระอรหันต์108 องค์
ใส่ไหม ลงก็ได้ อุตส่าห์เก็บมารวมไว้ก็ยังจะมาจับแยกอีก
ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ